รวมๆแล้วมีเสน่ห์มากอ่ะ
นี่ นี่
แม่ค้าฝีมือดีนะคะเนี่ยปั้นเองเลย พี่เดือนทำมาวันละกี่ชิ้นคะเนี่ย
ประมาณ500-600อะค่ะ
500-600 ชิ้นนะคะทำไมถึงแบบมาเปิดร้านเป็นลูกชุบอะคะพี่เดือน
ไม่เหมือนคนอื่นดีค่ะ
อ๋อไม่เหมือนคนอื่นดีแล้วเราไปเรียนมาจากไหนอะคะที่เป็นรูปต่างๆนี้
<laughs> ไม่ได้เรียนค่ะทำเอง
หาทำเองเลยขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ใช่ ขายมาประมาณ6-7 ปีแล้วอะค่ะ
อ๋อ6-7 ปี
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็อยู่ที่ถนนคนเดินศิลารมณ์ค่ะที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะโอ้โหทุกคนเขามีทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์นะคะเป็นตลาดนัดตอนเย็นตอนกลางคืนที่น่าเดินมากๆเลยของเยอะมากๆเลยคลิปนี้นะคะโมจะพาไปดูร้านลูกชุบค่ะทุกคนไม่ใช่ลูกชุบอันเล็กๆนะมันคือลูกชุบอันละ10 บาทอะทุกคนแล้วก็เขาทำได้สวยมากๆเลยแบบมีทั้งการ์ตูนมีทั้งผลไม้นะแล้วก็ลูกใหญ่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะนั่นคือร้านลูกชุบ10 บาทค่ะ ลูกชุบ10 บาทนะคะ นี่นะคะ
พี่
โอ้โหหลากหลายมากๆเลย
พี่ช่องโมมากินหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีแม่ค้าด้วยนะคะ
<laughs>
แม่ค้าบอกว่าใช่ช่องโมไหมใช่นะคะ โอ้โหแม่ค้าลูกชุบสวยมากๆ
อืม
นี่แม่ค้าเติมของจ้าทุกคน
เรื่องของ
เป็นลูกชุบทุกชิ้น10 บาทเลยเหรอคะ
ค่ะ
ทุกชิ้น10 บาทเลยนะคะมีทั้งผลไม้มีทั้งตุ๊กตาทำเองเลยไหมคะ
ทำเองค่ะ
เขาทำเองเลยนะจ๊ะทุกคน นี่ แม่ค้าก็เติมเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นมังคุดกับ อะไรนะฟักทอง น่ารักน่ารักนะคะ ส้ม นี่ค่ะ ลูกชุบส้มนะคะทุกคนนี่ อุ้ยเขามีหลากหลายเลยอะ แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลหรือพริกคะแอปเปิ้ลดิ
แอปเปิลค่ะ
แอปเปิ้ลนะ นี่สวยๆกันเลยนะคะนี่ปลาอะไรนะ
ปลาทอง
ปลาทองนะคะ นี่ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมจินตลามาใหม่แตงโมแตงโมแตงโม <laughs> สวยอะแล้วเขาใส่ถาดสวยด้วยนะคะ นี่เติมข้าวโพดจ้ะ นี่ต่อไปแครอทค่ะ แม่ค้าเติมของนะคะเมื่อสักครู่นี้คนลุมเลยอะทุกคน นี่ แครอทนะคะ องุ่นค่ะ มิกกี้เมาส์น่ารักน่ารักหัวใจ ปิกาจู เป็ดนก นี่อันนี้เป็นนกกับน้องหมูนะคะเต่ามาแล้วจ้าเต่ามาแล้วอันนี้เป็นฟักทองค่ะกับมังคุดกล้วยจ้ากล้วยนะคะ ชิ้นละ10 บาทมันใหญ่มาก นะคะ นี่ลูกค้าก็มาเลือก นะคะใครชอบอะไรก็เลือกหยิบได้เลยนะคะ นี่ ชอบจริงๆเลยอ่ะทุกคน แม่ค้าขายส่งไหมจ๊ะเนี่ย
ไม่ได้ขายค่ะ
ไม่ได้ขายส่ง ไม่ได้ขายส่งนะคะนี่ เรามาดูที่ลูกค้าเลือกกันนะคะ มีอะไรบ้างเอ่ย กล้วยนะคะ
เอา
เขาออกชิ้นหนึ่งเอากินเลยเหรอคะอ๋อเขากินเลยกินเลยชิ้นหนึ่งนะนี่กินโชว์หน้ากล้องได้ไหมคะเอาไม่ได้นะคะ <laughs> นี่ กี่บาทคะหน้า
60ค่ะ
60 บาทนะคะ เดี๋ยวคุณ เดี๋ยวมาดูลูกค้าเลือกกันนะคะ มีแครอทนะคะ นี่ หัวใจ นะคะ คือเรียกว่า ลูกค้านี่คือเห็นนี่ต้องมาแบบร้านนี้เลยนะคะ อันนี้กล้วยจ้าทุกคนกล้วยนี่ มา ได้แล้วนะคะ อันนี้ทั้งหมด5ชิ้นนะคะ5ชิ้นก็50 บาททุกคน ได้อันใหญ่ๆโตๆกันเลยนะคะ
ค่ะ เลือกใส่จานได้เลยนะคะ
น้องเลือกบอกเอาแต่การ์ตูน เอาตัวการ์ตูนนะคะ นี่ เป็ด นกแก้วค่ะ <laughs> เต่าเต่า น้องเต่า น้องเต่า แครอท นี่ นี่ <laughs> มา <laughs> น่ารัก นี่ นี่นะคะ นี่ค่ะเขาก็นำไปใส่กล่องนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่เดือนทำมาวันละกี่ชิ้นคะเนี่ย
ประมาณ500-600อะค่ะ
500-600 ชิ้นนะคะ โอ้โห สุดยอดมากๆเลย อ๋อ
ใช่ค่ะ
นี่ทุกคนข้อมูลใหม่เป็นร้านเดียวกันกับที่ ตลาดท่าเรือพลที่ชลบุรีเนาะ อันเดียวกันอันนี้แฟนเขาขายนะ อันนั้นแฟนเขาขายแล้วก็เขาเป็นแฟนกันค่ะทุกคนถึงว่าทำไมแบบเหมือนกันช่วยกันทำ2คนเหรอคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
เก่งจังเลย แยกกันมาไกลนะเนี่ยก็ไม่ไกลนะ ฉะเชิงเทราชลบุรี นี่ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเลือกกันเลยนะคะ เริ่มจากแอปเปิลก่อนนะคะ สวยมาก นะคะ แล้วโมก็จะไม่ลืมเลือกส้มค่ะ ต่อด้วยสตรอเบอรี่เลยนะคะ กินกล้วยไหมแม่กินกล้วยไหม เอาไม่ใช่ลิงเหรอ นี่กล้วย มังคุด สวยมาก แล้วก็ฟักทอง ขึ้นบนหน่อยไหมหมู เลือกตัวอ้วนๆ หุยแตงโม คนชื่อโมก็ต้องกินแตงโม มาใกล้ๆเลยค่ะ นี่ แล้วก็ขอปิกาจูสักตัวนะคะ แล้วก็แครอท แครอทนี่ค่ะ แล้วก็นี่ หุยสวยอะ รวมๆแล้วมีเสน่ห์มากอะ นี่ นี่ แล้วก็ขออันนี้ละกันค่ะ เฮ้ยน่ากินมากเลยแม่ขอซูมใกล้ๆหน่อยค่ะนี่ สวยไหม นี่เดี๋ยวให้แม่ค้าเลยค่ะ โอ้ยยังไม่ได้เลือกปลากับอันนี้เลยอ่ะอู้เขามีเยอะจริงนะ เดี๋ยวดูกันเลย แม่ค้าฝีมือดีนะคะเนี่ยปั้นเองเลย ขายมากี่ปีแล้วจ๊ะ
ขายมาประมาณ6-7 ปีแล้วอะค่ะ
อ๋อ6-7 ปีนะคะแม่ค้าชื่ออะไรจ๊ะ
ชื่อเดือนค่ะ
อ๋อคุณเดือนนะคะพี่เดือน พี่เดือนขายกี่โมงถึงกี่โมงคะเห็นว่าขายเฉพาะวันเสาร์
ใช่ค่ะขาย4 โมงถึง3 ทุ่มค่ะ
อ๋อ4 โมงเย็นถึง3 ทุ่ม นะคะ ทำไมถึงแบบมาเปิดร้านเป็นลูกชุบอะคะพี่เดือน
ไม่เหมือนคนอื่นดีค่ะ
อ๋อไม่เหมือนคนอื่นดีแล้วเราไปเรียนมาจากไหนอะคะที่เป็นรูปต่างๆนี้
<laughs> ไม่ได้เรียนค่ะทำเอง
หาทำเองเลย่
ใช
นะคะ อุ้ย เขาแถมให้ด้วยทุกคน ขอบคุณมากนะคะทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
14ค่ะ
14 ชิ้นนะคะใครมาที่นี่ก็ขอเชิญได้เลยนะคะ นี่ เท่าไหร่นะคะ
14 140ค่ะ
140 บาทค่ะ นี่ ทุกคน วันนี้อยากกินอันนี้อะไรอ่ะ องุ่นแดงกินองุ่นแดงดีกว่าวันนี้รู้สึกไฮโซ
รับประกันเลยอร่อยร้านเนี้ย
หอมหวานอร่อยแล้วด้านนอกมันแบบกัดเข้าไปแล้วมันแบบ นุ่มหนึบ อร่อย ลองกินอย่างอื่นมั่ง เอาแตงโมดีไหม เอาอะไรดีอันนี้ดีกว่าแครอท แครอทแครอทแครอท แน่นๆเลยอ่ะ เขาทำได้หวานพอดีข้างในเป็นถั่ว
ถั่วเหลือง
ถั่วอะไรกวนนะคะถั่วเหลืองเหรอ
ถั่วเหลืองค่ะ
เป็นถั่วเหลืองกวนค่ะ อร่อย หอม ขอกินแตงโมบ้างค่ะ อร่อยกินแล้วฟิน แฟนซี คลิปหน้าอยากให้ถ่ายร้านอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel